วันนี้หญิงจะพาคุณมาตามหาคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ติดรถไฟฟ้า BTS สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า และสถานีสายหยุดค่ะ ในงบประมาณเริ่มต้น สอง ล้านกว่าบาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาคอนโดที่ใกล้กับรถไฟฟ้า สอง สถานีนี้นะคะ ต้องติดตามชมกันให้ดีค่ะ ตอนนี้นะคะ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตเนี่ยเปิดให้บริการครบทุกสถานีแล้วค่ะ ตั้งแต่สถานีห้าแยกลาดพร้าวไปจนถึงสถานีคูคตค่ะ และการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าเส้นทางนี้นะคะ เป็นการขยายทำเลใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะทำเลที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในกรุงเทพโซนเหนือค่ะและอีกหนึ่งทำเลฮอตฮิตที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือรถไฟฟ้า BTS สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า และรถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดค่ะ ซึ่งสังเกตว่าใกล้ๆกับตัวสถานีนี้นะคะ จะมีคอนโดมิเนียมเปิดขายใหม่หลายโครงการเลยค่ะ วันนี้นะคะ Home Buyers ของเราก็เลยพาคุณมาสำรวจคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า สอง สถานีนี้นะคะ โดยเน้นหนักไปที่คอนโดพร้อมอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่ในงบประมาณสัก สอง ล้านนิดๆ แต่ว่าได้ทำเลที่ดีมากใกล้รถไฟฟ้านะคะ บางโครงการเนี่ยอยู่ติดแบบศูนย์เมตรเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำความรู้จักกับทำเลนี้คร่าวๆกันดีกว่าค่ะ รถไฟฟ้า BTS สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า นี้นะคะ ก็คือเป็นสถานีที่ถัดจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ซึ่งตรงนั้นนะคะก็จะเป็นรถไฟฟ้าอินเตอร์เชนจ์ที่เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู เส้นทางแครายมีนบุรีค่ะ แน่นอนว่าคุณจะสามารถเดินทางเชื่อมต่อไปโซนแจ้งวัฒนะไปรามอินทราได้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ และอีกสถานีหนึ่งนะคะก็คือสถานีสายหยุดค่ะ ถัดจากสถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า ไปค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากคุณจะใช้รถไฟฟ้าที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าโซนใจกลางเมือง จะไปเซ็นทรัลลาดพร้าว ไปหมอชิต ไปห้าแยกลาดพร้าวก็สะดวกสบายค่ะคุณผู้ชม หรือจะเชื่อมเข้าโซน ซี บี ดี ไปสยาม ไปอโศก ไปถึงนู่นอ่อนนุชก็ได้เช่นเดียวกันเพียงต่อเดียวเท่านั้นนะคะ ด้วยรถไฟฟ้าเส้นทางนี้ค่ะ ส่วนถ้าใครขับรถนะคะ ก็เดินทางเชื่อมต่อถนนหลักได้หลายเส้นทางนะคะ ถนนพหลโยธินตรงนี้ค่ะ หรือจะไปใช้ถนนวิภาวดีก็ได้ เชื่อมไปถนนเทพรักษ์ค่ะ ไปทางด่วนสุขาภิบาล ห้า ไปโซนเอกมัยรามอินทรา หรือจะไปใช้ดอนเมืองโทเวเชื่อมเข้าเมืองหรือว่าออกนอกเมืองก็ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตก็ครบค่ะ ห้างสรรพสินค้านะคะ เซ็นทรัล รามอินทราค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ ไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่างบิ๊กซีโลตัสก็อยู่ไม่ไกลจากโซนนี้ค่ะ มีให้ครบเลยทีเดียว รวมถึงตลาดสดค่ะ ตรงนี้ตลาดใหญ่มาก ตลาดยิ่งเจริญนะคะ นั่งรถไฟฟ้าไปแค่ไม่กี่สถานีเท่านั้นค่ะ เอาล่ะวันนี้หญิงจะพาคุณมาตามหาคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ทำเล ติดรถไฟฟ้าและใกล้รถไฟฟ้าเดินไปไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ ไปดูกันว่ามีโครงการไหนบ้าง ตามมาเลยค่ะ เริ่มกันที่โครงการแรกค่ะ Rich Park Terminal at พหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะคะ คอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมอยู่นะคะ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ของบริษัท Richie Place สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัดมหาชนค่ะ คุณผู้ชม จุดเด่นของโครงการนะคะ ก็คือทำเลอยู่ติดถนนใหญ่พหลโยธินค่ะ แล้วก็อยู่ติดรถไฟฟ้า BTS สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า เพียงแค่ ศูนย์ เมตรเท่านั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ ก็คือเขามีสกายวอล์คค่ะ เชื่อมตัวรถไฟฟ้ากับตัวอาคารที่บริเวณชั้นสองนะคะ นั่นหมายความว่าพอคุณเดินลงจากรถไฟฟ้า คุณไม่ต้องเดินลงฟุตบาทนะคะ ก็เชื่อมเข้าตัวอาคารได้เลยบริเวณชั้นสองค่ะ แล้วก็ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ที่เราเห็นในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ไลฟ์สไตล์มอลล์ร้านค้า ร้านอาหารค่ะ ที่อำนวยความสะดวกสำหรับผู้อยู่อาศัยค่ะ จะเปิดให้บริการประมาณต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนตัวสกายวอล์กนะคะ ก็จะเปิดให้บริการประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับตัวอาคารนะคะ Rich Park Terminal at พหลโยธิน ห้าสิบเก้า ที่นี่จะเป็นคอนโดมิเนียม Mid Rise ค่ะ สูงอยู่ที่ สิบสี่ ชั้นนะคะ มีห้องพักอาศัยทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสาม ยูนิตนะคะ แล้วก็จะมี Facility รองรับการอยู่อาศัยเรียกได้ว่าครบทุกอย่างนะคะสระว่ายน้ำ ฟิตเนส Co-working Space ค่ะ ที่ให้คุณสามารถแบบ take view มุมสูงได้แบบสวยๆเลยทีเดียวค่ะ และโครงการเขามีที่จอดรถรองรับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนห้องพักอาศัยค่ะ ที่นี่ก็จะมีให้คุณเลือกตั้งแต่แบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสี่ ไปจนถึง สามสิบ ตารางเมตรค่ะ และแบบ one bedroom plus ค่ะ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ สามสิบสาม ไปจนถึง สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ใครที่สนใจคอนโดพร้อมอยู่บนทำเลที่ดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้ค่ะ ที่ Rich Park Terminal at พหลโยธิน ห้าสิบเก้า ค่ะ อีกหนึ่งโครงการค่ะ โมดิซ สเตชั่น นะคะ คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่จากบริษัท Asset White จำกัดมหาชนค่ะ ทำเลก็อยู่ติดกับรถไฟฟ้า BTS สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า เพียงแค่ ศูนย์ เมตรเช่นเดียวกันนะคะ เดินลงจากสถานีนะคะ ก็เดินเข้าโครงการได้เลยค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น มีห้องพักอาศัยทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก ยูนิตค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้นะคะก็ยังพอมีห้องเหลือขายอยู่นะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาดู Facility ในโครงการกันก่อนดีกว่าค่ะ ที่หญิงยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น Rooftop Facility ค่ะ มีสระว่ายน้ำที่คุณสามารถ take view รถไฟฟ้าสายสีเขียวได้แบบเต็มๆเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณก็ยังสามารถมองไปนู่นเห็นสถานีรถไฟฟ้าวัดพระศรีมหาธาตุด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ Facility ของเขาก็ยังมีฟิตเนสค่ะ รวมถึง Rooftop Garden ด้วย และมีที่จอดรถนะคะ รองรับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ มาดูห้องตัวอย่างกันบ้างค่ะ โมดิซ สเตชั่น นะคะ ซึ่งทุกห้องเนี่ยโครงการจะให้ประตูแบบ Digital Door Lock มาทุกยูนิตค่ะ และที่สำคัญคือเป็นแบบ Fully Furnished นะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์แถมยังมี Sound System ให้ด้วยค่ะ เป็นลำโพงบลูทูธให้ทุกห้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มีห้องให้คุณเลือกนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบ one bedroom extra และ one bedroom plus ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบหก ตารางเมตร ไปจนถึง สามสิบหก ตารางเมตรค่ะ ส่วนห้องที่หญิงยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบ one bedroom extra ค่ะ พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบหก ตารางเมตร คุณผู้ชม พื้นที่นะคะเขาจะแบ่งโซน kitchen area นะคะ living area ที่เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็เชื่อมต่อด้านในก็จะเป็น bedroom นะคะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ซึ่งตอนนี้โครงการนะคะ ขายราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเหลือยูนิตไม่เยอะแล้วค่ะ ยังไงก็แวะมาเยี่ยมชมโครงการมาดูห้องตัวอย่างกันได้ค่ะ ต่อมามาดูที่สถานีสายหยุดกันบ้างค่ะ ตัวสถานีเนี่ยก็จะอยู่บริเวณพหลโยธินซอย หกสิบเก้า และพหลโยธินซอย สี่สิบแปด นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมอยู่หลายโครงการค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ เดอะเบส สะพานใหม่คอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมอยู่ใหม่หมาดๆเลยค่ะ จากบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะคะ ตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดรถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดเรียกได้ว่า ศูนย์ เมตรเลยทีเดียวค่ะ และเขาก็ออกแบบในคอนเซปต์ Ironic Simple Design นะคะ โดดเด่นมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครตั้งแต่อาคารเลยนะ เรียกได้ว่าสวยแปลกตาแตกต่างจากโครงการอื่นๆค่ะ ซึ่งโครงการเขาออกแบบเป็นคอนโดมิเนียม Mid Rise ค่ะคุณผู้ชมสูงอยู่ที่ สิบสี่ ชั้น มี หนึ่ง อาคารและ สอง ทาวเวอร์ค่ะ รวมทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบ ยูนิตค่ะ และโครงการก็ออกแบบพื้นที่ส่วนกลางมาให้จัดเต็มมากๆนะคะ พื้นที่สวนรวมกว่า สาม ไร่ด้วยกันค่ะ แล้วก็มีจิม panoramic นะคะ ฟิตเนสที่คุณสามารถ take view มุมสูงได้กว้างๆสระว่ายน้ำที่บนชั้น rooftop แล้วก็มีสวนสีเขียวค่ะ ให้คุณได้เดินเล่นพักผ่อนที่สำคัญคือสามารถ take view สนามบินดอนเมืองได้ด้วยนะคะ และยังไม่หมดยังมีพื้นที่ co-working space ที่เขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้คุณได้ใช้นั่งทำงาน หรือว่าจะนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และโครงการค่ะมีพื้นที่จอดรถให้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมจอดซ้อนคันนะคะ ส่วนรูปแบบห้องที่นี่มีให้เลือกตั้งแต่แบบ one bedroom แล้วก็ two bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ไปจนถึงประมาณ ห้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ รูปแบบห้องที่โครงการให้ก็จะเป็นแบบ fully furnished นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชมโครงการกันได้ค่ะ ที่ เดอะเบส สะพานใหม่ค่ะ และอีกหนึ่งโครงการค่ะ บราวน์พหลโยธิน หกสิบเจ็ด นะคะ คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่จากบริษัท Asset White จำกัดมหาชนค่ะ ตัวโครงการเนี่ยสร้างเสร็จตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ และที่ตั้งของเขาก็คืออยู่ติดถนนใหญ่พหลโยธินตรงนี้เลยค่ะ ฝั่งขาออกนะคะ อยู่ระหว่างซอยพหลโยธิน หกสิบเจ็ด และพหลโยธิน หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง ค่ะ และอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงการด้านในกันค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น มีห้องพักอาศัยทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูนิตค่ะ ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นวินเทจนะคะ ตัวตึกของเขาเนี่ยก็จะสีน้ำตาลตามชื่อของโครงการที่ว่าบราวน์พหลโยธิน หกสิบเจ็ด เลยค่ะ และมี Facility รองรับสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่จอดรถบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ มีให้อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนชั้นสอง ตรงนี้จะมีพื้นที่สระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ มี co-working space แล้วก็มีฟิตเนสด้วยและชั้น rooftop ค่ะ ก็จะมีสวนนะคะ ที่เป็นสวนลอยฟ้า และเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ มาดูห้องตัวอย่างกันบ้างค่ะ บราวน์พหลโยธิน หกสิบเจ็ด นะคะ ที่นี่มีห้องให้คุณเลือกเริ่มต้นตั้งแต่แบบ one bedroom one bedroom extra one bedroom exclusive และ one bedroom plus ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึงประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะ ห้องตัวอย่างที่หญิงพามาดูก็คือเป็นแบบ one bedroom plus ค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามสิบเอ็ดจุดเก้าสาม ตารางเมตรค่ะ ห้อง standard ที่คุณจะได้ก็คือเป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ประตู digital door lock ทุกยูนิต มี Sound System ให้ด้วยนะคะ เป็นลำโพงแบบบลูทูธสองจุดด้วยกันก็คือตรง living area แล้วก็ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันห้องนี้ พอเปิดประตูเข้ามาตรงนี้จะเป็น living area หรือว่ามุมนั่งเล่นค่ะ ซ้ายมือเป็นห้องน้ำนะคะ และถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ แยกส่วน และตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ที่กั้นสัดส่วนด้วยประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ วางเตียงได้ ห้า ฟุต แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ด้วย ส่วนถัดไปนะคะ เชื่อมต่อกับห้องครัวมุมนั้นก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องที่คุณสามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องสำหรับแต่งตัวหรือห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาสรุปเรื่องราคาของที่นี่กันบ้างค่ะ บราวน์พหลโยธิน หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสาม ตารางเมตร ส่วนห้องนี้แบบ one bedroom plus ค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามสิบเอ็ดจุดเก้าสาม ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านสี่แสน บาทค่ะ ยังไงใครที่สนใจคอนโดมิเนียมใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดต้องมาดูโครงการนี้นะคะ บราวน์พหลโยธิน หกสิบเจ็ด ค่ะ โครงการสุดท้ายค่ะ ที่พามาดูกันวันนี้ก็คือ The Origin พหลสะพานใหม่ค่ะ จากบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนค่ะ ตัวโครงการเนี่ยจะอยู่บนถนนเทพรักษ์นะคะ ฝั่งมุ่งหน้าไปถนนพหลโยธินค่ะ ห่างจากรถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ และโครงการเองเขาก็มี shuttle bus รับส่งไปที่รถไฟฟ้าด้วยค่ะ ที่นี่จะเป็นคอนโดมิเนียม Mid Rise นะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ชั้นค่ะ มีห้องพักอาศัยทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบหก ยูนิตค่ะ และมีร้านค้าอีก สอง ยูนิต ที่เตรียมจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ค่ะ มีที่จอดรถรองรับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดโครงการกันดีกว่าค่ะ มาดู Facility ในโครงการกันก่อนนะคะ หลักๆของเขาก็จะมีที่บริเวณชั้น สาม และชั้น สิบสี่ ที่เป็นชั้น Rooftop ค่ะ สำหรับชั้น สาม ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่กว้างอยู่ที่ แปด เมตรนะคะ แล้วก็ยาว ยี่สิบห้า เมตร อันนี้คือไซส์ Half Olympic เลยนะ รวมถึงมี Active Fitness นะคะ ที่คุณสามารถออกกำลังกายไปได้ด้วย แล้วก็ Take View สระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับออกกำลังกายที่เป็น Outdoor ตรงนี้ด้วยนะคะ รวมถึงมี Multi Function Studio ที่ให้คุณได้มาไลฟ์ขายของหรือว่าถ่ายคลิปเก๋ๆด้วยค่ะ และยังมี Co-working Space ค่ะ ให้คุณได้นั่งเล่นนะคะ พักผ่อนหรือว่าจะ work from home ก็ได้ และยังมีพื้นที่สวนสีเขียวนะคะ บริเวณใกล้ๆสระว่ายน้ำตรงนี้ และด้านหลังโครงการค่ะ และชั้น สิบสี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ Sky Lounge ด้านหลังนะคะ ก็เป็นพื้นที่สำหรับให้คุณได้จัดปาร์ตี้เก๋ๆกับเพื่อนๆได้ เพราะว่าโครงการเขาออกแบบให้มี Co-Kitchen ค่ะ เป็นมุมรับประทานอาหาร รวมถึงโซนด้านนอกตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น barbecue area นะคะ ให้คุณได้มาสังสรรค์กับเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญคือนั่งอยู่จุดนี้เนี่ยสามารถ take view มุมสูงได้กว้างๆเลยค่ะ มองไปไกลนะคะ เห็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะ ที่กำลังวิ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ รวมถึงนู่นสนามบินดอนเมืองและมองเห็นถึงรถไฟฟ้าสายสีแดงได้ด้วยค่ะ มาดูห้องตัวอย่างกันบ้างค่ะ ที่นี่จะมีห้องให้คุณเลือกตั้งแต่นะคะแบบ one bedroom one bedroom plus two bedroom แล้วก็ duo space ค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ตารางเมตร ไปจนถึง สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ตารางเมตรค่ะ และวันนี้หญิงจะพาคุณดูห้องตัวอย่าง type นี้นะคะ ก็คือแบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบแปด ตารางเมตร ซึ่ง one bedroom เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ใช้สอย ยี่สิบหก ตารางเมตร ยี่สิบแปด ตารางเมตร และ สามสิบ ตารางเมตรค่ะ ยี่สิบแปด ตารางเมตรห้องนี้นะ ก็คือพอคุณเดินเข้ามา เปิดประตูมานะคะ ก็จะเจอกับ living area หรือว่ามุมนั่งเล่น เชื่อมต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ และลืมบอกไปประตูห้องนะคะ เขาให้เป็นแบบ digital door lock ทุกยูนิตค่ะ และโครงการก็ขายห้องแบบ fully fitted นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจห้องนี้ เขาก็ขายแบบ fully furnished ค่ะ ยังไงก็ลองมาดูกันได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันถัดมานะคะ เชื่อมต่อจากมุมรับประทานอาหาร อันนี้ก็จะเป็นมุมครัว ซึ่งครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวแยกส่วนนะคะ และโซนนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้นะคะ ได้ความเป็นสัดส่วนนะคะ อยู่อาศัยกันได้แบบลงตัวมากๆ สองคนเนี่ยอยู่สบายค่ะ ส่วนถัดมาโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่แยกโซนกันชัดเจนเลยค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มาสรุปเรื่องราคากันดีกว่าค่ะ The Origin พหลสะพานใหม่คอนโดพร้อมอยู่จากบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนค่ะ ห่างจากรถไฟฟ้า BTS สถานีสายหยุดประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร และก็มี shuttle bus รับส่งไปที่รถไฟฟ้าด้วยค่ะ โครงการขายห้องแบบ fully fitted นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ใครที่สนใจสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการมาดูห้องตัวอย่างกันได้ ตอนนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ เราสำรวจมากันครบแล้วนะคะสำหรับคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า สอง สถานีค่ะ นั่นก็คือสถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า และสถานีสายหยุดนะคะ รวมทั้งหมด ห้า โครงการด้วยกัน เลือกเฉพาะทำเลที่แบบดีมากๆ อยู่ติดกับรถไฟฟ้าติดถนนใหญ่ แล้วก็ระยะห่างจากรถไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม ซึ่งราคาเฉลี่ยของคอนโดมิเนียมในโซนนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่เริ่มต้นประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าบาท ไปจนถึงประมาณแสนต้นๆเลยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะที่ขายคอนโดพร้อมอยู่เนี่ยก็จะเป็นห้องแบบ fully furnished ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชมโครงการแต่ละโครงการกันได้ค่ะ อีกข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ คอนโดแถวเนี้ยจะไม่มีเป็นคอนโด high-rise หรือว่าตึกสูงค่ะ เพราะว่าอยู่ในเขตความปลอดภัยทางอากาศค่ะ อยู่ในระยะทางบินของสนามบินดอนเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นความสูงก็จะอยู่ที่สูงสุดประมาณ สิบสี่ ชั้นนะคะ แต่ว่า สิบสี่ ชั้นเนี่ยก็สามารถเทควิวมุมสูงได้กว้างๆเลยทีเดียว ยังไงใครที่สนใจค่ะ งบประมาณเริ่มต้น สอง ล้านต้นๆนะคะ หรือว่า สอง ล้านนิดๆก็ยังมีให้เลือก ยังไงใครที่สนใจค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมโครงการกันได้นะคะ มีงบประมาณเริ่มต้น สอง ล้านกว่าๆค่ะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของคอนโดใกล้รถไฟฟ้า สอง สถานีนี้นั่นก็คือสถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า และสถานีสายหยุดค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Home Buyers ของเราด้วยนะคะ จะผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย